สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตวิธียกเลิกยืมเงิน AIS ให้ยืมนะ ยกเลิกบริการเสริมอื่นๆ ง่ายๆ ปี สองพันยี่สิบ
ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง Earn and Hunsa นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน ดี ไอ วาย รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง Earn and Hunsa ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ
เอ ไอ เอส มีบริการที่สมัครไว้อัตโนมัติ เมื่อโทรออกแล้วยอดเงินถึงขั้นที่ระบบตั้งไว้ ก็จะมีข้อความในสายแจ้งว่าสามารถกดยืมเงิน เอ ไอ เอส ได้ ทีนี้เราจะมายกเลิกการยืมเงิน เอ ไอ เอส จะทำยังไงนะครับ การยกเลิกบริการยืมเงิน เอ ไอ เอส ที่เป็นบริการสมัครอัตโนมัติให้ยืมนะ สามารถทำเองง่ายๆ กดดอกจันหกศูนย์สองดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก จากนั้นจะมี เอส เอ็ม เอส ยืนยันการยกเลิกบริการให้ยืมนะ แจ้งกลับทันที ทั้งนี้หากกดยกเลิกยืมเงิน เอ ไอ เอส แล้วยกเลิกไม่ได้ทำไง โดยปกติแล้วถ้ายกเลิกไม่ได้มักจะเป็นเพราะว่ามียอดเงินติดลบอยู่ จะไม่สามารถยกเลิกยืมเงิน เอ ไอ เอส ได้ ให้ทำการเติมเงินเพิ่มเข้าไปก่อน แล้วทำการกดยกเลิกยืมเงิน เอ ไอ เอส อีกครั้ง ยกเลิกยืมเงิน เอ ไอ เอส วิธีอื่น ถ้าหากเรากดยกเลิกยืมเงิน เอ ไอ เอส ด้วยการกดโค้ดแล้ว ไม่สามารถยกเลิกได้ ก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ เอ ไอ เอส เพื่อให้ช่วยตรวจสอบให้อีกครั้ง โดยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า หรือ Facebook Inbox ไปที่ เอ ไอ เอส นอกจากการยกเลิกยืมเงิน เอ ไอ เอส แล้ว คุณยังสามารถยกเลิก เอส เอ็ม เอส บริการเสริมที่เป็น เอส เอ็ม เอส เช่น ข้อความดูดวง บันเทิง ข่าวประจำวันได้ โดยการกดยกเลิกบริการเสริม เอส เอ็ม เอส ได้จากเบอร์กลางของ กสมช ที่ให้ใช้ได้ทุกเครือข่าย ด้วยการกดยกเลิก เอส เอ็ม เอส กินตังที่ดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรออกฟรี ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการยกเลิกการยืมเงิน เอ ไอ เอส ให้ยืมนะ และบริการเสริมอื่นๆที่คุณคิดว่าเป็น เอส เอ็ม เอส กินเงินนะครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง Earn&Aun Hunsa ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ